สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Odoo Portal นะครับ Presented by Dataroot Asia หลังจากที่เราได้สร้าง Product เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในคลิปนี้จะมาสอนในเรื่องของการทำเขาเรียกว่า Inventory Adjustment คือการปรับปรุงยอดสินค้า หลังจากนั้นก็หลังจากที่เรากดเราอยู่ที่ Inventory นี้เราก็กดเข้ามาที่ Inventory Adjustment อันที่ สาม จากทางซ้ายนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นมาบอกว่าวันนี้ผมได้ยัดได้มีการปรับสินค้าคือ invoice ตู้ คือจากคลิปที่ผ่านมาครับ ที่ผมปรับสต็อกสินค้า quantity on hand มันก็จะฟ้องขึ้นมาเป็นหลักฐานอยู่วันนี้ แต่ผมได้แค่ปรับแค่ สอง ตัว แต่ว่าตอนนี้ผมจะสามารถปรับทีละหลาย ๆ ตัวได้ โดยการทำแบบนี้ครับ ก็เปิดขึ้นมา ตรงนี้ใส่ชื่อนะครับ ชื่อชื่อของ reference นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่เป็นชื่อ location ผมบอกว่าผมจะปรับสต็อกของตู้ให้อยู่ที่ location ดับเบิลยู เอช stock โอเค all select product manual all product คือปรับยอดทุกสินค้า select manual ก็คือ ปรับยอดสินค้าที่เราเลือก อันนี้ก็คือเลือกเป็น by product ไป เสร็จแค่นี้ก็กด start inventory ตรงมุมด้านนี้นะครับ จากนั้นกด add item force account date คือก็คือวันที่มีผลนะครับอาจจะกดเลือก มันก็จะออโต้มาเป็นวันนี้ ปุ๊บ จากนั้นผมกด add item แล้วก็ใส่ข้อมูลที่ต้องการ เช่นผมบอกว่าจะเอาตู้สีขาว quantity สัก หนึ่งร้อย แล้วก็พิมพ์ไปเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้ผมพิมพ์ไปแล้ว สาม อัน ซึ่งผมจะยัด quantity ใส่ไปให้จำนวนสินค้าไปให้กับตู้ซึ่งเป็น product ของผม โอเค เสร็จแล้วผมกด validate เรียบร้อย จากนั้นกด save status ก็คือบอกแล้วว่า destination ปลายทางของเรา location ไปที่นี่หมดแล้ว status เป็น done หมด คือการกระทำเนี้ยเสร็จสิ้นหมดแล้ว ผมกด save จากนั้นผมจะเข้าไปเช็คตู้ที่ผมสร้างเอาไว้ อ่าหลังจากนั้นผมกดเข้ามาที่ Stock Move นะครับ เพื่อดูการเคลื่อนไหวของสินค้า ก็จะเห็นได้ว่ามีการเคลื่อนไหว ซึ่งมันจะทำเป็นรายงาน Report อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Report Stock Move ก็คือคุณสามารถเข้ามาดูได้ว่าใครมีการเคลื่อนไหวเคลื่อน สินค้าใดมีการเคลื่อนย้ายไปเมื่อไหร่ โอเค หลังจากนั้นก็กดเข้ากลับมาเช็คที่ Inventory Valuation เพื่อเช็คว่ามันอยู่ที่ไหน โอเค ผมบอกว่าผมกำลังหาตู้อยู่ ตู้ของผมอยู่ไหน นี่ครับ โอเค จะเห็นได้ว่าการสร้างแบบ variant เนี่ย มันสร้างตู้แค่หนึ่ง product แต่มันสามารถสร้าง variant ย่อยออกมา ทำให้ product หนึ่ง product นั้นมี ค่าเป็นแบบหลายๆ product ซ่อนอยู่ เช่น เช่นอย่างเงี้ยครับ โอเค ตอนนี้มี product อยู่ใน ตู้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ผมก็กลับไปที่เช็คอีกทีที่ตัว Product โดยตรง จากที่ผมกลับมาที่ตู้นะครับ ผมก็เข้าไปที่ Product Variant เดี๋ยวคงจะลืมกัน โอเค กดเข้าไปตรงนี้นะ เสร็จแล้วผมก็จะเห็นว่าไอ สิ่งของข้างในเนี่ย มันก็มีบางอันที่ ผมไม่มีของในสต็อกจริงๆ แต่ว่าในการทำ Product Variant มันจำเป็นต้องใส่มาแล้วมันออกมาให้ ก็คือจริงๆเราไม่มีร้อย หนึ่งร้อยสีขาว แต่เรามีหนึ่งร้อยห้าสิบสีขาวเงี้ย เออ แต่ว่ามันก็จะสิ้นเปลืองใช่ไหม เราก็จะทำการอยากจะลบมัน ก็กดเข้าไป คือมันไม่มีสตรงกับสต็อกเรา เราไม่ได้ขายตู้ร้อยหนึ่งร้อยซมสีขาว ก็กด Active ตรงนี้ออก กด Edit แล้วก็กดกลับไป Save โอเค คราวนี้กลับมาปุ๊บ อ่า หนึ่งร้อยสีขาวหายไปแล้ว ต่อไปผมก็จะลบ หนึ่งร้อยห้าสิบสีน้ำตาล เพราะว่าผมไม่ได้ขาย โอเค ผมกดอย่างนี้ โอเค แล้วก็ลบ โอเค เพียงแค่นี้ผมก็เหลือจำนวนตู้ทั้งหมดที่ผมมีขายในตลาด ของผมจริงๆละ อ่า หลังจากที่เราปรับยอดทุกอย่างกัน โอเค ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ อ่า สวัส สวัสดีครับผม